Abiya Amira Family
สวัสดีค่ะทุกคนทุกคนไม่ต้องตกใจหน้าสดวันนี้นะคะพาทุกคนไปกินโจ๊กค่ะ ราคาหลักสิบแต่ว่าวิวหลักล้าน แต่ว่าเราจะต้องตื่นเช้าหน่อยเพื่อที่จะมากินนะคะ อย่างวันนี้มาส่งลูกอ่ะก็จะแวะเข้าไปกินอันนี้คือลูกมาสายอยู่พอสมควรนะไม่รู้ว่าจะได้กินหรือเปล่าเดี๋ยวไปลุ้นกันนะคะว่าเราจะได้กินหรือเปล่า วันนี้จะได้กินหรือเปล่าพ่อว่า เราคิดว่าเราจะได้กินไหม เพราะว่าเรามาสายนะ ถือว่าค่อนข้างสาย อุ้ยไก่สีทองสวยจัง ดูว่าเราจะได้กินไหมนะคะแต่ว่าดูว่าเราสองคนใส่ชุดนอนมา นี่ <laughs> ไปดูกันว่าได้กินไหม ทุกคนเราได้โจ๊กมาแล้วนะคะเป็นโจ๊กเนื้อใส่ไข่นะทุกคนและนี่ก็คือวิวตอนกินโจ๊ก ทุกคนไม่ต้องกลัวร้อนนะคะเพราะว่าเขามีร่ม และที่เด็ดไปกว่านั้นคือถ้าเราห้อยขาเนี่ยเราจะเห็นน้องปลาเสือเต็มเลยทุกคนดูสิ นี่ น่ารักมากทุกคนถ้าพาเด็กๆมาเด็กๆจะชอบนะ ให้ทายว่าเมื่อกี้ที่เรากินไปมีโจ๊ก2กลับบ้าน1แล้วก็ขนมปังปิ้งแล้วก็หนังไก่แล้วก็สาคูเท่าไหร่
120 บาท
เฮ้ยทายถูกได้ไง
เก่งอะ
เพราะว่าแอบดู
อยากดูอะไรอะ
แอบดู <laughs> แอบดูใช่120 บาทเยอะมากคือ120 บาทได้กลับบ้านเลยนะทุกคนได้กลับบ้านนี้เลย ได้ชาไทยมาแล้วค่ะทุกคน25 บาทคืออร่อยมาก
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เบียร์ด้วยนะคะ